สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ Diagzone Pro V สอง ตัวนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันเต็มนะครับ อ่า เป็น Isuzu มิว เซเว่น นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on อยู่ตัวนี้ รถสภาพก็จมน้ำมานะครับ แต่ยังไม่ได้ซ่อมอะไร อ่า เดี๋ยวเราผมจะเข้าไปดูครับ มิว เซเว่น ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง สามพัน ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ วัน นะครับ อ่า สภาพอย่างนี้นะครับ อันนี้กล่อง อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเข้าได้ลึกแค่ไหนนะครับ อีซู ไทยแลนด์ ตกลง ตัวนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ ราคาพร้อมโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมหัวแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ถ้าไม่เอาแท็บเล็ตนะครับ ก็จะอยู่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถ้าเอา ยี่สิบสี่ ด้วยเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ใช้งานง่ายครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ ตัวนี้โปรแกรมเราตลอดชีพนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เราพร้อมดูแลตลอดอายุการใช้งาน อ่า เจอหมายเลขวินแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า select from year เลือกปี ตัวนี้ปี ปี สองพันห้า นะครับ เดี๋ยว ปี สองพันห้า ที เอฟ อ่า เราก็ตัวนี้เลือกเข้าได้เลยครับ อ่า เราเข้า Engine เลยครับ อี ซี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่อง สามพัน สี่ เจ เจ วัน นะครับ นี่ครับ อ่า กดเข้าไปได้เลย อ่า เรามาดูค่าสดก่อนนะครับ อ่า เลือกทั้งหมด ตกลง อ่า กดแปลก็ได้ครับ นี่ครับ อ่า อันนี้หัวฉีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เจอครับ อ่า กดแปลอีกทีครับ มีหลายหน้าครับ อ่า นี่หน้าสาม อ่า กดแปล อันนี้เราอยู่ห่างเน็ตหน่อยนะครับ ปกติจะแปลรูดเดียว นี่หน้าสี่ กดแปลก็ได้ครับ หน้าห้า กดแปลครับ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ หน้าหก อ่ะ กดแปล นี่ครับ นี่ครับ เข้าได้ลึกครับตัวนี้ อ่า ต่อมาเราลองดู อ่า เมื่อกี้เข้า กล่องเครื่องยนต์นะครับ Less Data Stream โอเค กล่องเครื่องยนต์ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้า เข้าตัวอื่นบ้างนะครับ Emo อ่ะ ลองเข้า Emo ก็ได้ครับ Less Data Stream เลือกทั้งหมด ตกลง อ่ะ แปล อ่ะ เห็นไหมครับ อืม กดออก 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 อ่า ถุงลม เอส อาร์ เอส Red Data Stream อ่า เนี่ยครับ เลือกทั้งหมด ตกลง อืม กดออก กดออก อ่า เรามาดู Engine เหมือนเดิมครับ เครื่อง สามพันสี่ เจ เจ Execution Test อ่า ตัวนี้เทสอะไรได้บ้าง รีเลย์ ระบบเชื้อเพลิง โซลินอยด์ ระบบ อ่า นี่ครับ โคมไฟ อ่า ลองโคมไฟก็ได้ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าระบบรถจมน้ำ อ่า กดแปล อ่า ฟังก์ชันเฉพาะดับเครื่องยนต์ตกลง ให้ทำอะไรเอ่ย กดใช้เพื่อดำเนินการต่อกด โอเค สถานะตรวจสอบปิดอยู่กดเพื่อใช้ดำเนินการต่อ อ่า อ่า ตัวนี้รถจมน้ำอยู่ครับ ต้องแก้ไขอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ อย่างเงี้ยครับ โอเค กดออก กดออก อ่า ตัวนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ อ่า กดออกได้เลยครับ ตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเพื่อนช่างสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ผม Big Scanner นะครับ เนี่ยเป็น มิว เอ็กซ์ นะ ไอ้ มิว เซเว่น นะครับ ดูสภาพเครื่องรถจมน้ำมา นี่ครับ ของเราเทสได้หมดครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ ผม Big Scanner ครับ